กาบสบายดีเบอร์ชุกผู้ชุกคนได้มาพบมาพอกับสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่นอ้องเมื่อนี้กับสาวบัวคำได้อยู่เมืองอุทุมพรแขวงสวรรค์น,นาเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าสาวบัวก็ได้มาหาอีกครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องที่อ่าเพิ่นครอบครัวเพิ่นที่ทุกข์ยากเนาะพ่อแม่พี่น้องก็จะอ่า,อาเขาออไปทำ เขาไปอกไปทาม,มาความเป็นมาความเป็นอยู่ของเพิ่นเลยน้องพ่อแม่พี่น้องไปอบถามพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้องโอเคนาะอพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เป็นสภาพเพื่อนของเพิ่นเนาะเราจะเข้าไปทามพร้อมๆอมกันเลยนาอพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนของเพื่อนเนาะสบายดีไหมสบายดีสบายดีอันนี้อันนี้เพื่อนของแม่บอกยโดยโแม่อยู่จักคนนี่แม่สามคนสามคนแม่ลูกสามแม่ลูกโดยอ่า แม่อัยุจกปีแล้วไหมบ,บ่หอดบ่เคยอันนั้นสี่สิบป่ายี่สิบป่ายแม่ชื่อ,อยังก็แม่นัดชื่อแม่ตู้นัดเนาะหนึง<ล>่งรวยลูกสาวด้วย่ไหยหอมชื่อหอมเพิ่นอันยุจกปีแล้ไหมเจ็ดแปดปีแล้วถ้าลูกเจ็ดแปดปีเนาะเด้วอีกผู้หนึ่งได้ใช่ไหมผู้ชายฮันระวังเชาวปันนี้เลือ ชาวปีปน,นั้นเนี่ยผู้ชายฮะดูก็อยู่นําแม่นี่แหละรู้ว่าบข่าวจะกินกับบุมีบุมีข่าวจะกินแล้วมือม้อนี้แม่กินข้าวกับหยังเลยไแม่ยี่ท่านกินขา้าวยี่มือท่านกินข้าวมา,ม,มาแต่โคกอันนึงเลยมาแต่โคกเนาะแม่บุมีข่าวกินบ่แม่โดยแม่บ่อะไเห็ดให้เฮ็ดห,หน้าบ่แม่โอ้ยลูกเอ้ยอันนั้นนาอยากเฮ็ดกับบุมีบุมีเนาะเขาบ่กห้ ดินดยั่อยู่นี่ก็บ่มีเด้อแล้วแม่อยู่ดินไผสาเดลอ่ะน,ะนัในนี่ดินลุงค่อยอายค่อยหาเต้วางลาวยังทันโชูนนะว่าอ,อ,นนอันนั้นน้องบ่มีดินมีหอนยักอยู่ฮอนไปหาให้เพิ่นปั้นให้อยู่บ่แม่เด้อบ่ได้ปั้นเลยหรืหาเอาเองนะหาเอาเองเด้อพอได้ปลูกเฮือนอยู่เนาะเด้อเขาจย กอันนั้นว่าไม่กินข้าวแล้วเปล่เนี้ยหาใช่ค่ะพอกินพอยู่าไหม่แล้วแม่ไปหาอันห,หายังมานี่หาเงาใครมุดแรงบอกแม่บ่เลยลูกหาอันนั้นหอยเลื่อยหาหอยเรือหามาเล็กเอามาขายบอกแม่มาขายแล้วก็โคมเอาไว้แล้วก็ชื่อข้าวบังเลยลูกชื่อเขา่าเนาะเดิชื่อเข่า บ่เงือเงือนใหม่อยากอยูกย่กับบมีมันหลุดมานละ้วคือเห็นแต่ช่องสาวน,นวลเพิ่นเนาะเพิ่นมาถ่ายแต่<ด>บอมีอผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นชอยเข้ามาดอันนี้กินไปห้าโคมมาไ้แล้วไปชื่อเขาป้องเขาเล่าชื่อเข้ามามากินเนาะ อันนี้กิยามทันไม่เข้าเช้าหมออุดบินจักไปหาทางใดเลยะไปน้องก็ไปหมุดเสร็จลาวหมุดอันนี้ก้าเฮือนลูกเชา้าแหละลูกไประเหต์ห้นี่เฮือนเราจะรีดนี่เราบรอยู่เนาะเราอยู่อืมนี่แม่แม่ตู้ละอยู่สามคนเนาะอันพอตู้ได้撒แม่ตู้เพิ่นไปใช้โอ้ยพอตู้เชียแต่หึงเลยหรืวเพิ่นเชียเนาะเชียแต่อยู่บ้นานเก่า อันนี้บ้านใหม่ของแม่ตู้อ่ะอันนี้บ้านใหม่เขาว่าบ้านจัดชั้นบ้านจัดชั้นพิ่นบ้านตังลองเขาจัดม,มันคอยนี่มันเป็นเขาจัดไอ้ลูอผัดมันนั้นพอตูเชียร์แล้วกับเมือม่อเมื่อข้าลังขาหลังอยู่กับพี่เงินใหญ่ทินทางน่นนะกบมันขามังม่วงในพอตูเขาได้เงินแล้วนะ,นะขอโทษด้วยแม่ตู้อันนี้มู่วานยังแม่ตู้บ้านนั่นนี่โดย บานเขาวา่าตังลองกับแม,ม่นบานตังลองาจา,านชันบานตังลองมีเข่าเนาะแม่ตูและแม่ตู้กินน้ำใสนะแม่ตุกินน้ำ,นะนนำช้างพุ่นอยู่ฝาพุ่นในหรวงน้ำใสนะ้่งอาบได้ใช่ไหมตู้อ,อาบก็บไปอาบพุ่นเนาะมาจะดหกแล้วอาบแล,ล้วก็แล้วอูยบันน้ำใสแม่ตูเ้เอาน้ำเอาน้ำช้างนี่แหละใส ไปหามาาไก่เนาะไก่มาหาไก่เลยลูกเบืองผักเบืงหญ้ากระตายเหมือนบไดเบืบมีน้ำเลยยาลูกลูกอันนั้นหามปลาไรลเลยย่ามันไก่มันคือน้ำอันน,อน,น,นี้อนน้ำอันนี้มันฉลุกแล้วน้ำาั่ม่ตู้ว่าได้ไปหาต่อยไข่มดลกมดแรงโอ้๊ยบลาไหแล้วลูกเข็มคอยหน่บันนอกนวาวาถั่วไปกระต้องไรเอามาขายแล้วก็มาชื่อเข่ากินเนาอแม่ตู้เนาะมันมาพอแล้วลูกเอ้ย บัวทองะลยยุบมันเห็นวานนี่ค่นพูนขวายันไปหากินหาซ้อนกับลูกสาวค่ะคนในบ้านมีลูกโาวคนเนาะแม่ตุเนาะอยู่มีลูกสามคนบอกแม่ตุโดนสามคนชีอยู่ทั้งกับแม่ตุเนาะโดนลูกหันซ้ำ ยืนคนช่องเลยลู้อันนั้นเอาผัวแล้วอ่ะเหินลังจนอนี้ลูดลูก,ล,กลาวหันสามคนตู้กับยูเพื่อนตกกับบะมีบันยูได้ลู้ผัวมันเอาแม่ตู้ไปยูใช่สะมุนนั่นนี่แล้วอยู่มุนนี่เนาะมี<ด>ผ้าห่มมีอันบะได้เกลือแป้งนัวอยู่บ่แม่ตู้แม่ตู้อยู่บ่ได้เลยลู้แม่ตูเ้เฮ็ดดีได้สักวินใช่ไหมลูกได้อะกุ ได้เกือกระจำกือกทำไดเกืออันนี้มื่อล้เกือลูกชาวเชื่อมาหายจะพูดมือลย่นอเขมขอทายได้บอกเมนตุขอทายบงได้บอกได้ทายบึงเอาจะขึ้นไปทายบึงเนาะถ่ายเงื่อนสนเมตุบาวคุ้มสีบิด ขอเฮือนซานแม่ตู่เพื่อนซานแม่ตู่คอดีล้วนมีบรรยู่มีแม่จ่าขอเบิ่งเนาะโอ้ยจุอยู่เทิงได้เนาะแม่ตู่มีเนาะฝนตกมีหัวด้วยบอกแม่ตู่หัวมุดลูกเอ้อมีบรรยูอ๋อคุแม่พี่น้องเนาะ แม่ตู้นอน4คนบมอแม่ตู้ <สะ S 1> นอน3คนอีกผู้หนึ่งได้3แม่ตู้2คนนอนเพือนผู้ชายมไ,มาไม่ไปหาหลินมาอายุเท่ากันเอาเพื่อนมาได้มานอนเพือนหมอใช่ไหมตู้นี่เนาะเพือนของอแม่ตู้เนาะอันนี้ปลาเอามาได้ใช้แม่ตู้ไปหาวาันนี้ลูกเอ้ยขนาดเลยนี่เนะาะชีวิตของแม่ตู้ครอบครัว ถ้าผลโต้กนี่ก็เปียกเบิดเนาะแม่ตู้เนาะเปียกเบิดล้วยังบ่มีผู้ใหญ่ใจดีเข่ามาช่วยเนาะแม่ตู้เนาะเอาสิได้ไปทายลงทายรอบๆเนาะอันนั้นสว่าอันนั้นว้าวใช่ค่ะเขามีลูกมีเมียครับในลูกในผัวหมดได้เหอนคอยกับเป็นแม่ฮังแม่หมายนี่บ้าหายเขาไปช่วยเขาเอาใช่ เห็นแต่ช่องสาวนวลเพิ่นเนาะเพิ่นมาถ่ายแต่ว่าหาบ่มีผู้ใหญ่ใจดีเขามาซอยเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่ตู้กะยังบ่มีไผเขามาซอยเดือแม่ตู้แม่ตูหลักๆักเลยกับแม่ตู้บ่มีเขากินเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่สภาพเพื่อนของแม่ตู้เนาะ้าพนตุนี่กะ สนอยู่เลี๋ยวนาะแม่ตู้เนาะสนนานแลูวผมมีผู้ใหญ่ใจดีเขามาซอยนี่สภาพของเพื่อนแม่ตู้เนาะเพื่อนกะเพื่อนเราเซ่เดีย๋ยวนาะต้องเอาไม้คำ้ำคน,นกตกนี่กะคือสีโบเรือแล้วเนาะแม่ตู้เนาะ ຍ່າກະຜຸພັງເບິດແລ້ວນາະກ ไปหากินกับล,ลูกชาวก็ไปน้าแม่ตู้อ๋อแม่ตู้เด้อไปหนังลูกชาว่าไปน้หนันลูกแม่หนี่งพ่ได้ลปลาหน่อยๆก็ดีไปชกหาก็พ่อได้มาขายชื่อเข่าพ่อได้ชื่อกระแดกเกือบจะน,นัวเนาะแม่ตู้เนาะเด้อแซมนั่นเข้ากะสิเอาเงินมาให้แม่ตู้พ่อได้อันสี่ Clipping hoa, bay con nó chào pan con nó Chắc nó. phân giải luôn mẹ luôn mà luôn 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 กะแมตตูในหางในไม,ไม,มยกะโอเคเนาะแมตตูเนาะสำน,นั่นกะลูกขอลากลับก่อนเนาะแมตตูเนาะได้เลยโอเคข็ลาจบขีบก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องกะคือเฮาไล่เบิ่องไล่ส้มเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่กะสาภาพของเพื่อนเพนเนาะเห็นแต่ช่องสาวนวลเพนอ่าถ่ายลงเนาะแต่หากโบยังโบมีผู้ใหญ่ใจดีเขามาซอยเดือ แม่ตู้เพิ่นเอากาสิไ่อ่ะขอลาจบคลิปท่านี้กันเนาะฝากกดไดคกดแชร์ให้ช่องสาวบัวคำหวานนาเนาะถ้าผิดประการใดกะขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้อง